นิทาน นายเสือลองใจ ในอดีตกาลนานมาแล้ว มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในป่าลึก หมู่บ้านนี้มีหญิงสาวคนหนึ่ง นามว่า นางบังออน นางบังออนอาศัยอยู่กับตายาย เพียงสองคน พ่อแม่ของนาง ได้จากนางไปนานแล้ว มีเพียงสองตายาย เท่านั้นที่เลี้ยงดูนาง มาตั้งแต่เล็ก แต่ตอนนี้ นางได้เติบโตเป็นสาวแล้ว ทุกวันทุกคืน นางบังออน ก็คอยดูแลสองตายาย เป็นอย่างดี นางบังออน มีรายได้มาจากการปลูกผัก และเดินเก็บของป่ามาขาย ที่ในตลาดของหมู่บ้าน และในวันนี้ นางเพิ่งกลับมาจากตลาด ได้ซื้อกับข้าว ปลาอาหาร เอามาให้สองตายายได้กินจนอิ่ม แต่นางบังออน ยอมอดข้าวเกือบทุกวัน เพื่อยอมเสียสละ ให้กับสองตายายได้กินอิ่ม มีอยู่มาวันหนึ่ง นางบังออน ได้เดินเข้าไปในตลาด ได้ยินพวกชาวบ้าน พูดกันว่า ช่วงนี้ใครที่กำลังเดินเข้าป่า เพื่อไปเก็บของป่า ในช่วงนี้มีหน่อไม้ และเห็ดออกเยอะมากในช่วงนี้ เมื่อนางบังออน ได้ยินแบบนั้น ก็ได้เดินออกจากตลาด แห่งนั้นทันที เพื่อที่จะเดินเข้าไปในป่า ไปเก็บหน่อไม้และเห็ดป่า เพื่อที่จะเอามาขายในตลาด ของหมู่บ้านของเธอ นางบังออน ก็ได้ไปบอกกับสองตายาย ว่า วันนี้หนูจะเดินเข้าป่า ไปเก็บของป่า ดังนั้น นางบังออน ก็ได้เตรียมน้ำและอาหาร แล้วก็เดินเข้าไปในป่าทันที นางออกไปเพียงลำพัง คนเดียว โดยที่ไม่มีชาวบ้านคนอื่นไปด้วย เพราะว่านาง ชินอยู่กับป่ามาตั้งแต่เล็กแล้ว นางเลยไม่ได้กลัวอะไร นางบังออน ก็ได้เก็บหน่อไม้ และเห็ดที่กินได้ นางบังออนพูดในใจว่า ในป่าแห่งนี้ไม่ค่อยมีหน่อไม้ และเห็ดที่เราจะเก็บ ไม่เห็นเหมือนที่ชาวบ้าน เขาพูดกันเลย แล้วนางก็ได้เดินเข้าป่า ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาเจอแม่น้ำลำธาร แล้วนางบังออน ก็ได้ไปนั่งพัก ใกล้กับแม่น้ำลำธารแห่งนั้น สายน้ำกับบรรยากาศเย็นชื่นใจ ทำให้นางมีความคิดว่า ในขณะตอนนี้อากาศมันก็ร้อน เราลงอาบน้ำก่อนดีกว่า ในป่าแถบนี้ เราคงอยู่ตัวคนเดียว คงไม่มีใครมองเห็น ดังนั้น นางบังออนก็ได้ลงไปอาบน้ำในลำธารแห่งนั้น อาบน้ำเล่นเพียงคนเดียว นางบังออนไม่รู้ว่าในป่าแถบนี้ มีเสือตัวใหญ่ อาศัยอยู่ในแม่น้ำลำธารแห่งนี้ นางบังออนในขณะที่กำลังอาบน้ำอยู่ เสือตัวนั้นก็กำลังแอบมองนางที่กำลังอาบน้ำ เสือตัวนี้เป็นพญาเสือ ที่ดูแลปกปักรักษาในป่าแถบนี้ เสือก็ได้คิดในใจว่า แม่นางคนนี้ช่างสวยจริงๆ ตัวของข้าไม่เคยพบเห็นมาก่อน ทำให้พญาเสือตัวนี้แอบหลงรักหลงไหลในตัวนาง และแล้ว นางบังออนก็ได้อาบน้ำเสร็จ ขึ้นจากน้ำแล้วก็แต่งตัว พญาเสือตัวนั้น ก็ได้แต่จ้องมองนาง โดยที่นางไม่รู้ตัว ดังนั้นพญาเสือตัวนี้ ได้แปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงาม แล้วก็เดินไปหานางบังออน แล้วก็พูดว่า แม่นางเจ้ามาทำอะไร อยู่ในป่าแห่งนี้ นางบังออนตกใจอย่างมาก แล้วก็พูดว่าท่านเป็นใคร มาจากไหน มาทำอะไรอยู่ที่ในป่าแห่งนี้ แล้วพญาเสือที่แปลงกายเป็นชายหนุ่ม คนนั้นก็ได้พูดว่า ตัวของข้าก็เดินมาเก็บของป่า เหมือนกับเจ้า ตัวของข้าเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านอื่นห่างไกล แล้วนางบังออนก็ได้พูดว่า ข้านึกว่ามีแต่ข้าเข้ามาในป่าเพียงคนเดียว ดังนั้น ทั้งสองคนก็ได้คุยด้วยกัน แล้วก็พากันเดินเก็บหน่อไม้ รวมทั้งเห็ดป่าที่กินได้อีกด้วย นางไม่รู้ว่า ชายคนนี้เป็นพญาเสือ ที่อาศัยอยู่ในป่าแถบนี้ ทั้งสองคนก็เดินหาเก็บไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตะวันเริ่มจะตกดิน แล้วนางบังออนก็บอกกับชายหนุ่มคนนั้นว่า ตอนนี้ตะวันเริ่มจะตกดินแล้ว เดี๋ยวข้าจะออกจากป่า เพื่อที่จะไปกลับบ้านของข้า สองตายายกำลังรอข้ากลับบ้านอยู่ ดังนั้น นางก็ได้เดินทางกลับบ้าน พอไปถึงบ้าน ก็ทำกับข้าวอาหารให้ตายายได้กิน แต่พญาเสือตัวนี้ที่อาศัยอยู่ในป่า ก็ได้แต่คิดถึงนางบังออน พอผ่านไปเวลาหลายวัน พญาเสือตัวนี้ ก็ได้แปลงกายเป็นชายหนุ่มอีกครั้ง แล้วก็ได้ดมกลิ่นกายของตัวนางบังออน ไปตามทางที่นางบังออนเดิน จนไปเจอบ้านของนาง แล้วชายหนุ่มก็ได้เดินเข้าไปที่บ้านของนาง ก็ได้พบกับสองตายาย สองตายายก็ได้ถามชายหนุ่มคนนั้นว่า พ่อหนุ่มท่านมาหาใครหรือ ถ้าจะมาหานางบังออน นางบังออนไปที่ตลาดไปขายของอยู่ แล้วชายหนุ่มก็พูดบอกสองตายายว่า ตัวของข้าเป็นเพื่อนของนาง เดี๋ยวข้าจะไปตามหานางที่ตลาดเอง ดังนั้นพญาเสือที่แปลงกายเป็นชายหนุ่ม ก็ได้เดินไปที่ตลาดของหมู่บ้าน และก็ได้ตามหานาง ก็ได้เห็นนางกำลังนั่งขายหน่อไม้อยู่ แล้วก็เดินไปพูดกับนางบังออนว่า แม่นางพวกเราเจอกันอีกแล้วนะ แล้วนางบังออนก็พูดว่า ท่านมาได้ยังไง แล้วพญาเสือที่แปลงกายเป็นชายหนุ่มก็พูดว่า ตัวของข้าเดินมาซื้อของ ในตลาดแห่งนี้ บังเอิญพบเห็นนางพอดี แล้วทั้งสองคนก็ได้คุยด้วยกันอีกครั้ง นางบังออนเริ่มมีความรู้สึกดีๆ ให้กับชายหนุ่มคนนี้ ทั้งสองคนก็ได้ช่วยกันขายของในตลาดจนหมด แล้วนางบังออนก็ได้พาชายหนุ่มคนนั้น กลับไปที่บ้านนาง แล้วสองตายายกับนางบังออนก็ได้คุยกับชายหนุ่มคนนั้น ถามเรื่องราวที่มาที่ไป แต่ชายหนุ่มไม่ได้บอกว่า ตัวเองเป็นพญาเสือที่อาศัยอยู่ในป่า กลัวว่านางบังออนและสองตายายกลัวและตกใจ พญาเสือที่แปลงกายเป็นชายหนุ่ม ก็ได้บอกกับสองตายายว่า พรุ่งนี้ ตัวของข้าจะมาสู่ขอนางบังออน เพื่อที่จะมาเป็นภรรยาของข้า แล้วสองตายายก็พูดว่า ก็แล้วแต่นางบังออนจะตัดสินใจก็แล้วกัน ดังนั้น นางบังออนก็ได้ตอบตกลง และในวันนั้น ทั้งสองคนได้ชวนกัน ไปหาของป่าอีกครั้งหนึ่ง พอทั้งสองคนเดินเข้าไปในป่า พญาเสือที่แปลงกายเป็นชายหนุ่ม ก็ได้พูดกับนางบังออนว่า ถ้าข้าไม่ใช่คน แม่นางยังจะรักข้าอยู่หรือไม่ แล้วนางบังออนยิ้มแล้วก็หัวเราะ แล้วก็พูดบอกไปว่า ถึงท่านจะเป็นเสือสิงห์ข้าก็ยังรักท่านเหมือนเดิม แล้วพญาเสือที่แปลงกายเป็นคนก็พูดว่า ตัวของข้าเป็นพญาเสือจริงๆ ข้าไม่ได้โกหกแม่นาง ถ้าแม่นางไม่เชื่อ เดี๋ยวข้าจับแรงกายให้ดู ดังนั้น ชายหนุ่มคนนั้น ก็ได้แปลงกาย เป็นพญาเสือตัวใหญ่ เมื่อนางบังออนได้เห็นพญาเสือตัวนั้น ถึงกับตกใจทำอะไรไม่ถูก แต่ในใจนาง ก็รักชายหนุ่มคนนี้อย่างมาก ถึงเขาจะเกิดเป็นอะไรข้าก็ยังรักเขาเหมือนเดิม แล้วนางบังออน ก็ได้พูดกับพญาเสือตัวนั้นว่า ท่านแปลงกายเป็นชายหนุ่ม เหมือนเดิมดีแล้ว เดี๋ยวชาวบ้านคนอื่น มาเห็นจะตกใจกลัว แล้วพญาเสือก็ได้แปลงกาย เป็นชายหนุ่มอีกครั้ง แล้วก็พูดว่าแม่นาง ไม่กลัวข้าหรือไง แล้วนางบังออนก็พูดว่า คนรักของข้าจะกลัวไปทำไมกัน พญาเสือเห็นนางพูดแบบนี้ ก็ยิ่งรักนางขึ้นมากไปอีก และแล้วทั้งสองคน ได้แต่งงานกัน ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่อง นายเสือลองใจ